สวัสดีค่ะเพื่อนๆพลอยนะคะ จากช่อง Ploypa chanel ค่ะ วันนี้พลอยจะทำคลิปจัดกระเป๋าเตรียมคลอดนะคะ ตอนนี้ก็ท้องได้ สามสิบเก้าบวกสาม week แล้วนะคะ นี่มาดูท้องกัน พลอยก็เตรียมไปทั้งหมดสามกระเป๋านะคะ มาดูกระเป๋าแรกกัน กระเป๋าแรกจะเป็นของคุณพ่อนะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดตัว ชุดใส่ประมาณสามชุดนะคะ แล้วก็พวกโฟมล้างหน้า สบู่ยาสระผม แปรง แปรงฟันค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าที่สองนะคะ กระเป๋าที่สองก็จะมีเอกสารนะคะ นี่เขาจะมีนี้ให้มา เขาบอกว่าเตรียมสำเนาบัตรพ่อแม่แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เตรียมไว้เลยประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ เราก็เตรียมไป สี่ห้า ชุด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหนังหนังสือฝากครรภ์นะคะ อย่าลืมเตรียมนะคะ เขาก็จะให้ตั้งชื่ออะไรเตรียมเตรียมไว้เลยนะคะ อันนี้พอยังไม่รู้เพศน้องนะคะ เพราะว่าฝากแบบธรรมดาอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็จะอุ่นให้ตอนประมาณห้าเดือน แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่เห็น แล้วถ้าครรภ์ปกติก็จะไม่ได้อุ่นอีกเลย จนจนคลอดเลยค่ะพลอยก็เลยต้องแบบลุ้น รอลุ้นเอานะคะ ในกระเป๋านี้ก็จะมียาดมนะคะ ตัวนี้พลอยจะพกไปในห้องคลอดด้วยนะคะ นี่ เผื่อเจ็บท้องมากนะคะ ต้องมียาดมไว้ดมนะคะ แล้วก็ในกระเป๋านี้ก็จะมีผ้าอนามัยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ นี่สั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่ ประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะ รวมค่าส่งเกือบสี่สิบมั้ง มีพัดนะคะ เผื่อร้อน แล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะ เตรียมไป แล้วก็จะมี อันนี้ก็เอกสารอีกชุดหนึ่งนะคะ เผื่อไม่พอ เตรียมไปไว้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากวิ่งหาทีหลัง แล้วก็มีชุดชั้นในให้นมนะคะ อันนี้พลอยสั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะคะ ใส่สบายนะคะ ลองใส่ดูแล้ว น่าจะให้นมง่าย เขาบอกว่าเป็นชุดชั้นในผู้สูงอายุ มันก็จะมีที่ติดข้างหน้าอย่างนี้นะคะ นี่ มันจะใส่ง่ายสำหรับเรานะคะ ให้นมก็น่าจะให้ง่ายนะคะ ก็จะแกะแล้วก็ให้เลย โอเคพลอยก็เอาไปสักสองอันนะคะ เผื่อไว้ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ พกไปด้วย อันนี้โรงพยาบาลเก่าที่อุบลที่พลอยคลอดน้องคนแรกนะคะ เขาจะ เขาจะให้เอาเตรียมอันนี้ไปด้วยนะคะ แต่ไม่รู้โรงพยาบาลนี้เขาให้เตรียมหรือเปล่า เตรียมไปให้ห้องคลอดก็จะมี ผ้าห่อตัวนะคะ แล้วก็หมวก แล้วก็ เสื้อ พลอยก็เตรียมแพมเพิร์สไป แล้วก็มีถุงเท้าถุงมือนะคะ นี่ถุงเท้า ถุงมือก็ของพี่นะคะ ใช้ของพี่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ ซื้อแค่เสื้อ นิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเตรียมไปสำหรับที่คุณหมอเขาจะใส่ให้น้องตอนเอาน้องออกมาส่ง แต่ก็ไม่รู้ว่า โรงพยาบาลนี้เขาจะใส่ให้ใช้หรือเปล่าก็เตรียมไปเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคกระเป๋านี้ก็มีแค่นี้นะคะ โอเคมาดูกระเป๋าเด็กกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใหญ่มากเลย อันนี้เตรียมใส่ตะกร้าแล้วนะคะ ตะกร้าไม่พอ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วย ก็เลยต้องเตรียมเผื่อๆไว้ด้วยนะคะ อ่า มาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่ากระเป๋านี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีผ้าอนามัยนะคะพลอยสั่งมาสองอันค่ะ ก็เลยเอาไปเผื่อๆไว้ แต่น่าจะได้ใช้แค่อันเดียวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาไปเผื่อไว้ ก็จะมีสำลี สำลีตัวนี้ซื้อมาจากนะวสันต์นะคะ ซื้อมาใช้เองมันเหลือก็เลยเอาไปใช้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย แล้วก็จะมี ใส่ถุงก๊อบแก๊บไปนะคะ มีผ้ารองฉี่นะคะ นี่ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกันส่วนมากของจะสั่งมาจาก Shopee Lazada ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ นี่เตรียมไป ผืนเดียวนะคะ คิดว่าน่าจะได้อยู่ไม่เกินสองคืนนะคะ ก็จะมีผ้าอ้อม เอาไปสิบผืนนะคะ เผื่อ เขาให้ใช้ผ้าอ้อมแต่ เพราะว่าโรงพยาบาลเก่าเขาให้ใช้ผ้าอ้อมนะคะ จะได้ จะได้นับฉี่นับอึลูกได้นะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวก็สี่ผืนนะคะ ผ้าเช็ดตัวแบบนี้ นี่นะคะ เพราะว่ามันผืนเล็กดีนะคะ อ่ะ ผ้าอ้อมก็ตั้งแต่สมัยพี่นะคะ ใช้ของพี่นะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็จะสั่งเพิ่มนะคะ เพราะว่าอันเก่าของพี่บริจาคไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่อันแบบ เก่ามากๆไม่กล้าเอาให้คนอื่นนะคะ ก็เหลืออีกประมาณสิบกว่าผืน ก็เลยเอาไปสิบผืนนะคะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไป อันนี้สำลี โอเค ผ้าอนามัยไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ของใช้ของคุณแม่นะคะ ก็จะมีโฟมล้างหน้า ครีมทาหน้า แปรงสีฟัน ยางมัดผม สบู่ยาสีฟัน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่น้ำวิตามินนะคะ อันนี้พลอยเอาน้ำยาซักผ้าเด็กใส่ไปนะคะ พอดีซื้อมาเป็นถุง ก็เลยใส่ขวดไปน่ารักดีนะคะ เผื่อใช้เผื่อโดนฉี่โดนอะไรเราจะได้ซักอยู่โรงพยาบาลได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกับผ้าห่อตัวนะคะ มาดูกัน ผ้าห่อตัวก็จะมีทั้งหมดสี่อันนะคะ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกันนะคะ นี่ ก็ผืนใหญ่นะคะ ชื่อไม่แพงนะคะ เท่าไหร่นะพลอยก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้ เขาเรียกอะไรอะ ผ้าคลุมนะคะ เป็นผ้าคลุมให้นมนะคะ นี่เราก็จะคลุมแบบนี้ เวลาให้นมน้องนะคะ อันนี้ลงทะเบียนเอาในอินเทอร์เน็ตนะคะ ของ ของนมตาหมีนะคะ เพื่อนๆไปลงทะเบียนเอาได้นะคะ ผ้าห่อตัว เอาไปสี่ผืนเหมือนกันนะคะ ผ้าห่อตัวแล้วก็ อันนี้ก็ผ้าห่อตัว ถุงมือ ถุงมือสองนะคะ แล้วก็อีกในกระเป๋า กระเป๋าเล็กอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นสาม ก็ถุงเท้าก็นี้คู่หนึ่ง แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็อยู่ในนั้น เอาไปแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีเสื้อป้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปประมาณห้าตัวนะคะ แล้วก็หมวกสองใบ เสื้อป้ายก็สั่งมานะคะ ตัวละสิบ สิบเก้าบาท สิบเจ็ดบาทหรือเปล่า น่ารักนะคะ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงก็สั่งมาทั้งสีชมพูสีฟ้าเลยนะคะ โอเค แล้วก็นี่จะเป็นชุดกลับบ้านของคุณแม่นะคะ ก็แพมเพิร์สนะคะ เอาไปทั้งหมดประมาณห่อหนึ่งนะคะ ห่อหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยไปซื้อเอาเพิ่มที่โรงพยาบาล แล้วก็จะมีผ้าเปียกนะคะ ผ้าเปียกเช็ดก้นเด็ก เอาไปสองห่อนะคะ ห่อเล็ก แล้วก็จะมีนี่ อันนี้น่ารักมากเลย อะไรนะที่ถูตัวให้ลูกนะคะ แพนกวินน้อย ในนี้ก็จะมีของลูกก็จะมีครีมอาบน้ำนะคะ คัตเติ้ลบัดนะคะ อ่ะมาดูต่อไปกันนะคะ ก็จะมีผ้าอนามัยแบบธรรมดาด้วยนะคะ นี้เผื่อวันกลับนะคะ เพราะก็เตรียมไปสี่แผ่นนะคะ เผื่อวันกลับ แล้วก็จะมีในนี้ก็จะมีกางเกงในนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเตรียมเผื่อไว้ นี่ <laughs> กะละมังนะคะ กะละมังก็เตรียมไปเผื่อแบบ เห็นใน Lazada นะคะ เขาส่งฟรีพอดี เผื่อได้ซักผ้าอ้อมผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตรียมไป ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ พอก็เตรียมไปไว้เฉยๆ สี่สิบเก้า บาทเองอะเพื่อนๆ ดูดิ มันน่ารัก แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ พอก็จะใส่ไป ก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ย แต่พอยังไม่ได้ซื้อใส่ไว้เลยนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย